ช่วงนี้พาไปดูความคืบหน้าคดีฆ่าหกศพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งความคืบหน้าคดีฆ่าโหดหกศพครอบครัวผู้ใหญ่รงค์ค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุดจับหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุที่พังงา พร้อมกับปืน เอ็ม สิบหก ตรวจพบลูกสาวผู้ใหญ่ตายเป็นศพแรก ส่วนศพลูกชายในรถเก๋งเป็นฝีมือดาบตำรวจยิงค่ะ จากกรณีเกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปใช้อาวุธปืนสงครามยิงนายธรรมรงค์นินนิยมหรือผู้ใหญ่รงค์อายุ หกสิบ ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางงอน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขณะอยู่ที่บ้านพักในสวนปาล์ม ตำบลกะเปา อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิต พร้อมกับภรรยา และผู้ใหญ่เกราะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสาม ตำบลท่าขนอน อำเภอศรีรัตน์นิคม เพื่อนคนสนิทค่ะ นอกจากนี้ยังพบศพหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่มาก่อเหตุ ถูกยิงสวนเสียชีวิตอีกหนึ่งราย เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา กระทั่งต่อมามีการออกหมายจับดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรกับพวกรวมสองคน กระทั่งพบเพิ่มอีกสองศพรวมเป็นหกศพค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวนายมานพว่างงานหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุกับดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรอายุ สี่สิบหก ปีผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.คีรีรัตน์นิคมได้แล้วนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยสามารถจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดพังงาและได้พบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอกที่รีสอร์ทอีกทั้งยังพบว่าทางภรรยาของผู้ก่อเหตุได้เสียชีวิตและลูกชายที่ขับรถให้ดาบตำรวจก็ได้เสียชีวิตแล้วเช่นกันนะครับจากการตรวจสอบกระสุนพบว่าลูกชายถูกยิงจากดาบตำรวจขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวดาบตำรวจผู้ก่อเหตุครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพและพยานหลักฐานต่างๆนะคะ น่าจะฆ่าภรรยาก่อน เพราะว่าดูจากระยะเวลาในการเสียชีวิต ภรรยาน่าจะเสียชีวิตก่อน จากนั้นก็ไปฆ่าพ่อตาแม่ยาย ส่วนศพลูกชายที่พบในวัดนะคะ เบื้องต้นจากการดูร่องรอยกระสุน และพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ น่าจะเกิดจากพ่อค่ะ ส่วนมูลเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบเก็บหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ